พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าแสงแดดอ่อนๆสาดส่องลงบนหลังคาบ้านไม้ สะท้อนเป็นแสงระยิบระยับผ่านรอยร้าวของผนังไม้ในบ้านหลังเล็กๆนั้น ชิงกำลังนอนหลับลึกบนแผ่นไม้ ลมหายใจของเขาหนักแน่น หลังจากเช้าทำงานในทุ่งนา ขณะเดียวกันแม่ของเขาก็พักผ่อนอยู่ในมุมหนึ่ง โดยไม่มีใครสังเกตเห็นหญิงสาวใหม่ที่เข้ามาเป็นสะใภ้ซึ่งกำลังเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ ดวงตากว้างของเธอเปลี่ยนไปด้วยการคำนวณ วงรอคอยช่วงเวลานี้มานานแล้ว เธอมองไปที่ชินให้แน่ใจว่าเขาหลับลึก จากนั้นจึงลุกขึ้นอย่างเบามือ เท้าเปล่าของเธอเดินอย่างเงียบกริบบนพื้นไม้ ไม่มีเสียงอะไรเลย เธอเดินไปยังมุมบ้าน ที่ซึ่งชินเก็บเงินไว้ในกล่องไม้เล็กๆ มือของเธอเปิดฝาอย่างรวดเร็ว ดวงตาสว่างสวาเมื่อสัมผัสกับเงินเหรียญที่เหลืออยู่อย่างน้อยนิด พวงยิ้มเล็กๆ พร้อมกับกระซิบบอกตัวเองว่า จำนวนเงินนี้ อาจไม่เยอะ แต่ก็พอให้ฉันออกจากที่นี่ได้แล้ว แต่เธอไม่ได้หยุดอยู่เพียงเท่านี้ แผนการที่ยิ่งใหญ่ได้ถูกวางไว้ในใจแล้ว เธอจึงเงียบๆออกจากบ้าน หยิบโทรศัพท์เครื่องเก่าออกจากกระเป๋า แล้วกดหมายเลขของพ่อค้าควาย คุณครับ มาที่นี่ทันที ฉันมีควายอ้วนขายถูกให้คุณ ไม่นานนัก ชายแปลกหน้าก็ปรากฏตัว เขานำควายออกไปอย่างรวดเร็ว เสียงตีนควายกระแทกพื้นดินดังก้องอยู่บนถนนเล็กๆ ฝวงยืนอยู่จากไกล สายตาของเธอเต็มไปด้วยความพึงพอใจ ขณะรับเงินเข้ามือ รีบกลับเข้าบ้าน เธอเก็บของที่จำเป็นไม่กี่อย่าง เพราะที่นี่ไม่มีประโยชน์อะไรอีกแล้ว เชียนเป็นเพียงชายผู้มีนิสัยดุร้าย แม่สามีก็โหดร้าย และครอบครัวนี้ก็ยากจน ไม่มีอะไรที่จะทำให้เธอถูกพันธนาการอยู่ได้ ก่อนที่เธอจะออกไปหวง หยุดสักครู่หน้าประตู มองเข้ามาในบ้านมืดๆที่ซึ่งคนโง่ยังคงหลับให้ โดยไม่รู้เลยว่า พายุแห่งชะตากรรมกำลังจะทับถมลงมาอย่างหนักหน่วง พระอาทิตย์ค่อยๆหลับขอบฟ้า แสงแดดร้อนแรงยังคงเหลืออยู่อย่างอบอุ่นบนถนนดิน ที่ทอดเข้าสู่บ้านไม้ทูเทียน คุกเข่าลากถังน้ำสองถังที่เต็มไปด้วยน้ำ เท้าเปล่าของเธอเปื้อนโคลนทุกก้าวที่เธอเดินกลับมาจากทุ่งนาในตอนเช้า ทำให้เธอแทบหมดแรง แต่ในใจเธอปรารถนาเพียงแค่ได้พักผ่อนสักครู่ ทันทีที่เธอก้าวขึ้นบันไดหน้าบ้าน เสียงตะโกนกึกก้องดังขึ้น ฉีกความเงียบ เธอยังกล้าถือถังน้ำกลับมาที่นี่ได้หรือ ไม่ใช่ผู้หญิงนรก Ly Tu Tien สั่นคลอนด้วยความตกใจ ไหล่ของเธอสั่นเล็กน้อย เมื่อแม่สามีวิ่งเข้ามา ใบหน้าแดงก่ำด้วยความโกรธ สายตาคมเฉียบเปล่งประกาย ความเกลียดชัง ก่อนที่เธอจะเข้าใจเหตุการณ์ Ly Tu Tien ก็เห็นเชียนยืนอยู่ตรงหน้าประตู สายตาเย็นชาเต็มไปด้วยความคับข้องใจ เธอยังคงปฏิเสธหรือ เธอพาควายไปขายเพื่อเอาเงิน แล้วหนีไปใช่ไหม เสียงของชีนดังก้องออกมา แต่ละคำเหมือนมีดแทง หัวใจของ Ly Tu Tien เธอรู้สึกช็อก มือจับสายถังน้ำแน่น เธอไม่อยากเชื่อในสิ่งที่เพิ่งได้ยิน ทำไมพวกเขาถึงพูดถึงเธอแบบนี้ ผมไม่ได้ทำอะไรเลย เสียงของเธอแตกสลาย น้ำตาคลอในดวงตา แต่ไม่มีใครรับฟัง แม่สามีวิ่งเข้ามา คว้าถังน้ำจากมือเธออย่างแรง แล้วโยนมันลงพื้น เธอยังกล้าหลอกอีกหรือ ผู้หญิงอย่างเธอ ฉันทนมานาน แต่เธอกลับขโมย คำดุด่ารายกาจไม่หยุดพ่นลงมา ทุกสายตาในบ้าน หันมามองเธอด้วยความดูถูก เพื่อนบ้านรอบๆ ก็เริ่มกระซิบกัน Ly Tu Tien มองไปรอบๆ ด้วยความสิ้นหวัง ค้นหาใครสักคนที่จะเชื่อเธอ แต่ไม่มีใคร เธอเป็นเพียงผู้หญิงที่ถูกทอดทิ้ง ไม่มีลูก ไม่มีครอบครัว คอยปกป้อง เธอเหลือเพียงตัวคนเดียว ถูกเหยียบย่ำโดยคนที่เธอเคยคิดว่าเป็นครอบครัว สายลมเย็นพัดผ่าน นำเอาความชื้นที่เหลือจากฝนเมื่อคืนมาให้ เธอรู้สึกว่าหัวใจของเธอก็หนาวเย็นเช่นเดียวกัน ออกไปจากที่นี่ให้เร็ว บ้านนี้ไม่รองรับผู้หญิงอย่างเธอ แม่สามีกล่าวด้วยเสียงแข็งกร้าว สายตาเต็มไปด้วยความเกลียดชัง ชีเยนยืนอยู่เฉยๆ ไม่พูดอะไร แต่ก็ไม่ยับยั้งเธอเลย ราวกับว่าอดีตคู่สามีภรรยาของเขาไม่มีอยู่จริง Ly Tu Tien ก้มหน้าลงบนบันได มือทั้งสองจับเสื้อผ้าแน่น น้ำตาไหลไม่หยุด เธออยากจะพูดอธิบายความจริง แต่เธอไม่รู้จะพูดอะไร เมื่อไม่มีใครอยากฟัง เธอรู้ในใจว่าเธอพ่ายแพ้ พ่ายแพ้ด้วยความขมขื่น เธอกัดปากแน่นรวบรวมสิ่งของเก่าๆ ใส่ถุงผ้าเงิน เธอไม่มีทางเลือกอื่น เธอเดินออกจากประตูอย่างช้าๆ ราวกับว่าเท้าของเธอกำลังเหยียบย่ำเศษซากของชีวิต แล้วหลังจากนั้น ประตูก็ถูกปิดอย่างหนักแน่น ปิดกั้นความหวังสุดท้ายของเธอไว้ตลอดไป เงาของค่ำคืนทอดยาวไปบนเส้นทางลัดที่เต็มไปด้วยหินกรวด เท้าเปล่าของ Ly Tu Tien เดินไปอย่างเหนื่อยล้า ดวงตาแดงร้อนสะท้อนความทุกข์ทรมาน หลังจากวันที่เต็มไปด้วยน้ำตาและความสิ้นหวัง ไม่มีใครให้ที่พักพิง ไม่มีใครหันมาสนใจเธอ แม้ในหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยผู้คน ก็ไม่มีใครยืนเคียงข้าง ไม่มีใครเชื่อในความบริสุทธิ์ของเธอ เมื่อฟ้ามืดลง เธอพบถ้ำหินเล็กๆซ่อนอยู่หลังพุ่มไม้หนา ทึบ Ly Tu Tien เดินเข้าไปด้วยความสั่นคลอน ในใจที่ว่างเปล่า เธอนั่งพับเข่าลงในมุมหนึ่ง พยายามกุมเข่าแน่นเพื่อระงับเสียงสะอื้น ผนังหินเย็นเฉียบที่สัมผัสตัวทำให้เธอสั่นไหว แต่ความเหงาในใจนั้นเย็นยาเยือกยิ่งกว่าสายหมอกในยามค่ำคืน คืนแรกที่ต้องนอนในถ้ำ เธอไม่สามารถหลับได้ เสียงลมพัดผ่านยอดไม้ เสียงแมลงเพรียกร้องก้องกังวาน ยิ่งเพิ่มความหวาดกลัว เธอนึกถึงบ้าน แต่มันก็ไม่มีประโยชน์อีกต่อไป เพราะสถานที่นั้นไม่ใช่ของเธอแล้ว เธอนึกถึงสามีที่เคยรักสุดหัวใจ แต่ตอนนี้เขาหันหลังให้เธออย่างไม่ลังเล ผลักไสเธอออกไปจากชีวิต เช้าวันรุ่งขึ้น ความหิวโหยทำให้เธอเป็นลม เธอกอดท้องแน่น ค้นหาทุกมุมของถ้ำแต่ก็พบเพียงกิ่งไม้แห้งและใบไม้เหลืองที่โรยอยู่ เธอลุกขึ้นอย่างช้าๆ ก้าวออกไป ดวงตาที่เต็มไปด้วยรอยคล้ำ พยายามมองหาอะไรบางอย่าง ที่พอจะช่วยประทังความหิว จากระยะไกล เธอเห็นต้นกล้วยป่าที่งอกขึ้นอยู่ริมขอบป่าใต้รากมีผลกล้วยที่เพิ่งร่วงลงมา โดยไม่รีรอ เธอรีบเก็บผลกล้วยขึ้นมาอย่างระมัดระวัง ลอกเปลือกหนาออกทีละชั้น แล้วนำผลกล้วยกลับไปใกล้ถ้ำพยายามจุดไฟเล็กๆด้วยมือที่สั่นไหว นิ้วมือแห้งกร้านเพราะความหนาวยังคงพลิกชิ้นกล้วยที่ปิ้งอยู่บนเปลวไฟอ่อนๆ กล้วยปิ้งไหม้เกรียมและแห้งกรอบ แต่เธอยังคงพยายามกลืนลงไป แม้ทุกคำที่เคี้ยวจะเปรียบเสมือนความเจ็บปวดที่กัดกร่อนคอ เธอไม่มีทางเลือกอื่น หากไม่ดูแลตัวเอง เธออาจจะตายไปตรงนี้ เธอมองขึ้นไปยังท้องฟ้าสีเทาหม่น ไม่มีใครสักคนรู้เลยว่า ขณะนี้ท่ามกลางธรรมชาติที่รกร้าง ยังมีหญิงสาวคนหนึ่งกำลังต่อสู้กับชีวิตอย่างเงียบๆกำลังพยายามเอาชีวิตรอด ท่ามกลางความทอดทิ้งและความทุกข์ทรมาน ก้าวเดินอย่างหนักแน่นไปยังบ้านหัวหน้าหมู่บ้าน ใจของเขาร้อนระอุราวกับมีไฟลุกไหม้ อากาศในบ้านตลอดหลายวันที่ผ่านมาเต็มไปด้วยความมืดมนจนแทบหายใจไม่ออก เมื่อเขาทราบความจริงว่าพี่องค์เป็นคนหลอกลวง ขโมยเงิน ขายควาย และหลบหนีไป คีน รู้สึกเหมือนตกลงไปในหุบเหว แต่สิ่งที่เจ็บปวดที่สุดสำหรับเขา คือภาพของ Ly Tu Tien ภรรยาผู้เคยยอดทนต่อความอัปยศ ถูกเขาผลักไสไปอย่างไม่เป็นธรรม ช่วยฉันหน่อยเถอะ ฉันต้องหาคุณเธอให้ได้ เสียงของชิ้นแหบแห้ง เมื่อเผชิญหน้ากับหัวหน้าหมู่บ้าน สายตาลึกซึ้งจากการนอนไม่หลับมาหลายคืน หัวหน้าหมู่บ้านมองเขาด้วยสายตาที่ผสมผสานระหว่างการตำหนิและความเสียใจ สายเกินไปแล้ว คุณยังมีหน้าที่จะไปหาคุณเธออยู่หรือ เชียนก้มหน้าลง มือกำแน่น ความสำนึกผิดเต็มเปี่ยม แต่เขาไม่สามารถยอมแพ้ได้ ถ้าเขาไม่ออกไปตามหา Ly Tu Tien ตอนนี้เขากลัวว่าเธอจะหายไปตลอดกาล หลังจากพยายามชักจูง หัวหน้าหมู่บ้านในที่สุดก็ยอมช่วย ทั้งสองเดินตามเส้นทาง ลัดขึ้นไปยังภูเขาที่รกร้าง มีข่าวลือ ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งอาศัยอยู่ในถ้ำหิน เมื่อเชียนพบ Ly Tu Tien เธอ นั่งอยู่ในมุมถ้ำสายตาว่างเปล่าของเธอจ้องเปลวไฟที่เหลืออยู่ด้านหน้า รูปร่างที่ผอมเพรียว ซีดเหลืองทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดในใจ เธอไม่ใช่หญิงสาวที่อ่อนโยน และอดทนเช่นเดิมอีกต่อไป แต่กลับกลายเป็นเพียงเงาจางๆของตัวเธอเอง เต็มไปด้วยความเหน็ดเหนื่อยและสิ้นหวัง เชียนเดินเข้าใกล้ พูดด้วยเสียงสั่นเครือ เตียน กลับมาหาฉันเถอะ ฉันผิดพลาดไปแล้ว Ly Tu Tien เงยหน้าขึ้นมองเขาด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป เธอไม่พูดอะไร เพียงแค่หันหลังกลับ คำขอโทษนี้จะมีความหมายอะไร เมื่อมันมาถึงสายเกินไปแล้ว ลมพัดผ่านหน้าผาหินนำพาความเย็นเฉียบเข้ามา แต่ในใจของ Ly Tu Tien ความเย็นนั้นอาจยิ่งรุนแรงกว่าอีก ถือเทียนนั่งเงียบๆอยู่หน้าปากถ้ำสายตาเปล่าๆมองไปยังความไกล มือของเธอกุมเสื้อผ้าเก่าๆที่สึกกร่อน ร่างกายผอมเพรียวซ่อนตัวอยู่กลางความกว้างใหญ่ของธรรมชาติ เธอรู้ดีว่าเขาจะกลับมา และก็เป็นเช่นนั้น ทีเย็นยืนอยู่ตรงปากถ้ำหิน สายตาของเขาเต็มไปด้วยความอ้อนวอน ไม่ได้แสดงความโหดร้ายอีกต่อไป ไม่ได้มองเธอด้วยสายตาดูถูก หรือโกรธแค้น ตอนนี้มีแต่ความสำนึกผิด และการขอร้อง เตียน ขอโทษเธอกลับมาหาฉันเถอะ เสียงของเขาดังออกมา แต่กลับไม่สามารถสัมผัสใจเธอได้อีกต่อไป ทูเถียนมองเขาด้วยสายตาที่ไม่แสดงทั้งความโกรธ หรือความเกลียดชัง มีเพียงความห่างเหินอันน่ากลัว กลับไปเพื่ออะไร เพื่อที่จะถูกไล่ออกไปอีกหรือ เสียงของเธออ่อนโยน แต่กลับทำให้เชนหยุดนิ่ง เธอไม่ร้องไห้ ไม่ตำหนิ ไม่อ้อนวอนเหมือนเมื่อก่อน ความสงบในใจของเธอทำให้เขารู้สึกเจ็บปวด ยิ่งกว่าคำด่าทอใดๆ เชียนคุกเข่าลงต่อหน้าเธอ มือของเขากำแน่นอยู่บนพื้นดินเย็น ชาใต้ฝ่าเท้า ฉันผิดแล้ว ฉันโง่ที่ไม่เชื่อในตัวเธอ แต่ฉันไม่สามารถปล่อยให้เธออยู่ที่นี่ตลอดไปได้ การได้เห็นเธอแบบนี้ มันทำให้ฉันทนไม่ไหว ทุเทียนยิ้มเบาๆ แล้วตอนที่เธอไล่ฉันไป เธอเคยคิดบ้างไหม ว่าฉันจะอยู่ได้อย่างไร เธอลุกขึ้นยืน แม้ร่างกายจะผอมเพรียว แต่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เธอเคยอ้อนวอนขอให้ได้อยู่ต่อ เคยถูกดูถูก ถูกผลักไสออกจากที่ที่เธอเคยเรียกว่าบ้าน ตอนนั้นเขาไม่เคยมองเธอแบบที่เห็นในวันนี้ กลับไปเถอะเชียน อย่ามารบกวนฉันอีก <laughs> เจียนคุกเข่าต่อหน้าเธอไม่ยอมลุกขึ้น เขากรีดร้องด้วยความเจ็บปวด แต่ทูเทียนหันหลังกลับ ราวกับว่าเขาเป็นเพียงคนแปลกหน้า ไม่มีทางเลือกอื่น จีนจึงโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงทีเทียนยังคงยืนหยัดในทางเลือกของเธอ ฉันจะไม่กลับไป ฉันจะอยู่ที่นี่ต่อไป ตราบเท่าที่ไม่มีใครมารบกวนฉัน เธอพูดด้วยน้ำเสียงสงบและเด็ดขาด ไม่มีความลังเลอีกต่อไป เธอไม่ใช่ผู้หญิงอ่อนแออย่างในอดีตอีกแล้ว หลังจากทุกอย่างถูกจัดการชีนก้มหน้าลงแล้ว จากไปอย่างเงียบๆ เขารู้ว่าตัวเองพ่ายแพ้แล้ว ตูชีนยังคงอยู่ในถ้ำหิน ดูแลตัวเอง หาอาหารเอง แม้ไม่มีใครช่วยเหลือหรือปกป้อง แต่อย่างน้อย เธอก็สามารถอยู่รอดได้ โดยไม่ต้องให้ใครมองว่าเธอไร้ค่า แต่กระนั้น ทุกค่ำคืนที่สายลมหนาวเย็นพัดผ่าน เธอยังคงรู้สึกว่าหัวใจของเธอว่างเปล่าอย่างน่ากลัว
Run ôm lấy gối, nước mắt lặng lẽ chảy dài trên đôi má hốc hác. Cô không còn đủ sức để gạt đi từng giọt lệ tủi nhục, chỉ có thể lặng lẽ cúi đầu, giấu đi nỗi đau đang dâng trào trong lồng ngực. Những tiếng cười nói rộn ràng từ trong nhà vọng ra như những nhát dao cứa vào tim cô. Trong khi Hường, người đàn bà mới được rước về, đang tận hưởng sự chăm sóc chu đáo từ mẹ chồng, ăn ngon mặc đẹp, được cưng chiều như một bà hoàng, thì cô vẫn phải nai lưng làm lụng như một kẻ ở trong chính căn nhà mà cô đã từng coi là mái ấm. Mẹ chồng chưa bao giờ dành cho cô một ánh nhìn thương xót, bà chỉ biết quát tháo, chửi mắng, xem cô như một kẻ vô dụng, một cái gai trong mắt mà họ chưa thể nhổ bỏ hoàn toàn. Mày làm gì mà chậm chạp thế hả? Cơm nước không lo, suốt ngày chỉ biết thở dài than thở. Đồ đàn bà vô dụng, tiếng mẹ chồng the thé vang lên, khiến Tử Tiên giật mình, vội vàng lau nước mắt, lủi thủi bước vào trong bếp tiếp tục công việc của mình. Những ngày